สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาสักการะวัดเจ้าแม่กวนอิม แห่งที่สองที่สิงคโปร์นะคะ ชื่อวัดเจ้าแม่ Kwan Im Thong Hood Cho วัดแห่งนี้สร้างมาเกือบร้อยปีแล้วค่ะ และชาวสิงคโปร์และนักท่องเที่ยวชอบมาขอพรที่วัดแห่งนี้และมักจะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะเรื่องการงานและการเรียน ในแต่ละวันจะมีผู้คนเดินทางมาสักการะเจ้าแม่เป็นจำนวนมาก จึงทำให้ที่วัดผู้คนแน่นเป็นพิเศษนะคะ เพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ค่ะ ในการเดินทางมาที่วัดสามารถใช้รถบัสหรือ เอ็ม อาร์ ที จะสะดวกมากกว่ารถยนต์ค่ะ เพราะว่ารถยนต์ที่จอดรถค่อนข้างที่จะหายากมาก นั่งรถบัสหรือ เอ็ม อาร์ ที มาลงที่บูกิสจังชั่นช้อปปิ้งมอลล์ แล้วเดินผ่านตลาดบูกิสมาก็จะถึงวัดแล้วค่ะ ในการไหว้เจ้าแม่กวนอิม ก็จะใช้ดอกไม้และจุดธูปสามดอกนะคะ จากนั้นก็ไหว้เจ้าแม่โดยการหันหน้าออกด้านนอก อธิษฐานเสร็จแล้วก็หันหน้ากลับเข้าหาวัดแล้วก็อธิษฐานอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็สามารถเข้ามาในวัดและขอพรและทำบุญที่วัดกับเจ้าแม่อีกครั้งหนึ่งเป็นอันเสร็จค่ะ ถัดจากวัดเจ้าแม่ก็จะเป็นวัดอินเดีย ซึ่งวัดแห่งนี้ก็ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเช่นกันค่ะ ครั้งนี้เราก็ไม่พลาดที่จะขอพรเช่นกัน บริเวณรอบๆวัดก็จะมีร้านขายของที่ระลึกมากมาย คนที่มาทำบุญก็มักจะซื้อเพื่อเป็นสิริมงคลตามความเชื่อและศรัทธาค่ะ เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นแหล่งรวมขายสมุนไพรจีนย่างบูกิส ซึ่งคนที่นี่ชอบมาซื้อกัน แต่ละอย่างคือเยอะมากๆเลยค่ะ พอไหว้ขอพรเจ้าแม่เสร็จก็แวะทานข้าว จากนั้นก็นั่งรถเมล์กลับบ้าน ด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ พ่อนี่คือแบบว่าดีใจมากๆเลย แฮปปี้มากๆเลยค่ะ ลืมเล่าอีกอย่างที่น่าประทับใจของที่นี่มากๆเลยค่ะ คือการออกแบบที่นั่งสำหรับรอรถเมล์ คือเขาจะทำเป็นเหมือนรั้ว ไม่มั่นใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะ ไว้สำหรับยืนพักพิงหรือว่านั่งเพื่อรอรถเมล์ได้เลยค่ะ พ่อนี่คือแบบชอบมากๆเลย ดูท่านั่งของพ่อสิคะ ดูสะดวกสบายมากเลยค่ะ วันนี้พ่อดูมีความสุขมากเลย ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ